สวัสดีครับอยู่ผม Mr songkham นะครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับทุกคนนะวันนี้เรายังไม่ได้ทำการทดลองของเกียร์เดือนตุลาเลยนะครับมา เข้าสู่ห้องทดลองของ Mr songkham กันในวันนี้นะครับคุณคิดว่าผมจะทดลอง 40 กับ 200 นี้แบบไหนจะออกดีที่สุดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับโอเคคือผมจะกดแบบ 40 vs 200 Ruby กันนะครับทุกคนแบบกดแบบ 40 1,000 Ruby แล้วก็ไปกด 200 อีก 1,000 Ruby นะครับโอเคแต่ว่าผมขอ บอกให้รู้กันเลยนะครับว่ามันต่างกันตรงที่ถ้าเรากดแบบ 200 นะ5+1 ตรงนี้มันจะได้กำไรนะครับแสดงว่าเราจะย่น ruby ในการเปิดกล่องการันตีของเราไปได้นั่นเองก็คือประหยัดขึ้นนะครับแต่ถ้าเรากดแบบ 1 ครั้งที่ใช้ 40 นะมันก็จะใช้ ruby เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าถ้าเรากด40 ถึง 200 ก็ได้แค่ 5 ครั้งนั่นเองนะครับโอเคไปเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการที่เรากดแบบ 200 กันก่อนเลยนะครับ5+1 นะครับไปลุ้นกันเลยนี่ครับว่าจะออกดีไหมนะครับสำหรับการกดแบบ 200 หลังจากกด 200 เสร็จเราจะไปกดแบบ 40 นะครับคืออย่างละ 1,000 ruby แล้วก็จะ mark ไว้นะครับแบบไหนได้กี่ชิ้นกี่ชิ้นประมาณนี้ทุกคนตัดสินใจช่วยผมด้วยนะครับไป คุณจะเป็นผู้ตัดสินในคลิปนี้นั่นเองครับว่าเราจะควรสุ่มแบบไหนเนี่ยเพราะว่าบางคนนะครับเก็บ ruby ไม่ถึง 1,000 ไม่ยังไงวะไม่ถึงกล่องการันตีเองนะครับมีประมาณ 1,000 กว่า 2,000 ประมาณนี้ก็จะได้นำคลิปนี้นะครับไปเป็นแนวทางในการเปิดล่าเกียร์ของตัวเองนะครับถือว่าบางคนก็อาจจะเปิดไปแล้วมั้งเพราะว่าลงช้าไปหน่อยคลิปนี้ขออภัยมากๆนะครับขออภัยจริงๆนะครับโอเคป่ะเราลุ้นเลยมาแล้วโหลแรกผ่านไปนะครับยังจะไม่นับนะโหลแรกอาจจะยังหนานะครับแต่ว่าโหล2โหล3นี่อาจจะมาติดๆก็เป็นไปได้นะไปครับโหลที่3ของเรา โอเคคิดว่าผมจะได้ไหมเนี่ย โหเรียบร้อยนะครับใครที่เปิดไปแล้วนะครับผลประกอบการเป็นยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมขอได้ปะ ขอสักแบบ 4-5 ชิ้นนะเกียร์เดือนนี้ได้ข่าวว่าออกดีเหมือนน้ำเหมือน ออกแบบเหมือนเทน้ำเทท่าอย่างเงี้ยมาแล้วนะครับ1ชิ้นนะครับเทน้ำเทท่านะครับ <laughs> เป็นเกียร์6ดาวนะครับเราจะนับหมดนะครับเพราะเป็นเกียร์ของเดือนนี้นั่นเองนะครับ1ชิ้นแล้วนะ200 ruby นะครับโอเค มาแล้ว1ชิ้น ถือว่าไม่เร็วไม่เร็วโหลที่3ก็มาแล้วว่ะ ไปต่อกันโหลที่4เลยนะครับมาดูจะได้หรือเปล่าโหลที่4โอเค ลุ้นนะครับ ไปครับผมโหลนี้ ออกไหมออกไหมโอ้โห หนักกูหินก็เกียร์เดือนนี้หรือเปล่าเนี่ย ไอ้ตายโอ้โหก๊อปปี้วางอีกแล้วนะครับ เกมนี้ชอบก๊อปปี้วางนะครับเปิดทุกตู้แล้วตอนนี้ ตู้กลางมาว่ะเดี๋ยวขอลั่นตู้กลางดีกว่าผมเปิดตู้บนดีกว่านะครับเผื่อได้เกียร์แสงนั่นเองนะครับไป 200 ครั้งนี้ขอเป็นครั้งปาฏิหาริย์เถิด คือกด200มันหมดเร็วนะสำหรับใครที่มี ruby น้อยๆแต่แบบมันได้ลุ้นเยอะ <laughs> ได้5+1ไงแต่ว่าจะได้ไหมประเด็นโอ้โหมาแล้วนะชิ้นที่2ในการกดแบบ200โอเคถือว่าไม่เร็วไม่เร็ว2ชิ้นครับไม่เร็วก็บ้าแล้วเมงออกที่6ดาวนะ โอ้โห6ดาวนะมา2ชิ้นแล้วสำหรับการกด200ของเราผมคิดว่า สถานการณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ว่าผมเข้าเกมสเปซสปานะนี่ผมเข้าเกมเป็นลูโด9ดาวเลยนะครับเพื่อที่จะมาทำการทดลองนะคือแบบบัฟดวงมาด้วยนะครับ บัฟดวงเลยวะมันแย่ที่ดวงผมหรือเปล่านะโอเคนี่นะครับการกดตรงนี้มันก็จะถึงการเล่นตีเร็วนะในการกดแบบ200โอเคแล้วก็หมดไปแล้วนะในการกดแบบ200นะโอ้ลืมดู ruby นะครับ <laughs> ตอนนี้เรากด200ไป 1,000 ruby แล้วนะผลประกอบการก็คือได้มาแค่2ชิ้นนะครับโอ้โหในการกดแบบ 1,000 ruby ก็ถือว่า เลวร้ายมากนะครับคือกด200ได้แค่2ชิ้นที่แบบเป็น6ดาวนะโอเค ต่อไปเราไปกดแบบ40นะครับ 1,000 ruby กันเลยนะครับว่าจะได้กี่ชิ้นนะครับคือมันต้องออกนะเพื่อนเองต้องออกนะคือประเด็นคือ200มันได้แค่2ชิ้นอะถ้าเองออก3ชิ้นนี่เองชนะเลย40 ruby ไปครับมาลุ้นว่า40จะชนะ200หรือไม่นะครับผมคิดว่า40อาจจะ ชนะนะครับ แต่คิดไปคิดมาก็อาจจะแพ้ได้นะเพราะว่า200ยังได้แค่6ดาวเองนะไปครับลุ้น40นะครับอย่าได้ดูถูกนะ40 ruby นะครับแตกบ่อยอยู่แล้ว40 ruby นี่ไม่เคยทิ้ง40 ruby ไม่เคยทำให้ผิดหวังชิ้นต่อไปขอเลยได้ โอ้โหดาบครับผม ยังมีลุ้นยังมีลุ้นโอกาสของเรายังมีเยอะนะครับกดไป40เนี่ยเห็นไหม5ดาวมาเลย โอ้เกมว่ะเอาเรื่องนะครับเดือนนี้นะหนักโกหินนะผมบอก แค่นี้แหละ เดือนนี้ ใครบอกว่าออกดีวะ เอาอิดหยัดปากเลยโอ้โห ต้องมีเลยว่าคนที่แบบทะลักอะเปิดแล้วแบบทะลักอะบางไอดีเท่านั้นแหละผมว่านะ คือหรือว่ามันเป็นที่ดวงผมมันเกลือเองวะ เป็นที่ผมกดหรือเปล่าถ้าเป็นคนอื่นกดอาจจะได้เยอะกว่านี้ไหม โอ้โห มาเถอะขอร้องละ มาปึ้งโอ้โห ผิดหวัง200และ40อย่าทำให้ผิดหวังเลยเพื่อน น้องชายมาเถอะเฮียเฮียมาเลยเฮียเฮียโอ้โหออก1ชิ้นเลยเฮีย ขอบคุณครับ1ชิ้นแล้วนะกดแบบ40ออก1ชิ้นครับเฮียผม จัดมาให้หน่อยเฮียขอสักแบบ 2-3 ชิ้นนะครับเพื่อแซง200 ruby โอเคนะครับเฮียส่งมาเลยรอบนี้แหละมาไหมปึ้งโอ้โห ปืนเฮียเก็บไว้นะปืนนะไว้ป้องกันตัวเฮียนะเผื่อแบบเดินออกจากบริษัทอาจจะโดนพวกเรากระทืบอย่างเงี้ย โอเคปังโอ้โห แซปีศาจ จุบ ทับเลนมาแบบนี้ระวังตกนรกนะเฮีย <laughs> แดกเกลือขึ้นไปแล้วโอ้โหเฮียซุปเกลือมาขนาดนี้นะ เราสามารถเปิดบริษัทเกลือได้เลย ตอนนี้โอ้โหมาแล้วนะครับคาถา จุ๊บโอ้โห มาชิ้นแรกแล้วมา6ดาวก็หายเลยนะเนี่ย โอ้คือแบบเกียร์กบก็ยังไม่มีวี่แววนะครับสำหรับเดือนนี้ เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสเอาการที่สุดแล้วเท่าที่ผมทดลองมา โหหนักหนักจัดเลยไอ้รอบเกียร์แสงนี้ทดลองทีไรไม่เคยจะออกทุกทีนะคือแบบสังเกตดูย้อนดูได้นะครับที่เป็น EP ทดลองนะที่เป็นรอบของเกียร์แสงนี่คือ ไม่เคยจะออกมาเลย ให้ตายเถอะ ว่ามีสักครั้งที่ออกนะจำเป็นไม่ได้ละจำไม่ได้ จับโห เกียร์ปืนหัวพัน sniper มารัวๆเลยจะวันนี้ปังโอ้โหลูกแก้วมนต์ดำนะผมใส่มนต์ดำกับ ตู้เกมนี่ละ ใส่มนต์ดำกับมันนี้โอ้โหกระเป๋าคงมืดนะครับหน้าผมเริ่มมืดตอนนี้ไม่รู้จะหันไปทางไหนละ เรียบร้อยครับ เหลือ400 ruby สุดท้ายนะครับ โอเคปังโอ้ยแซ่ หมวกไอ้ตายเถอะโอเคเว้ยผมเลยไปหนึ่งครั้งว่ะขออภัยนะครับ ก็เพลินกันไปไง <laughs> เพลินกันไปเลยไปหนึ่งครั้งเลยนะครับเปิดไป 1,040 ruby แล้วนะครับได้มาแค่ชิ้นเดียวนะครับทุกคนโอ้โห คือแบบ เหลืออีก40เองเอาอะแถมให้ไปเป็นแบบ 1,080 ruby ไปเลยนะครับอ่ะแถมให้สำหรับการกดแบบ40จะออกไหม ถ้าออกชิ้นนี้ก็ไม่นับนะโอ้โหดีแล้วไม่ออกนะเรียบร้อยครับเดือนนี้ ตามภาพเลยนะทุกคน ตามสภาพที่เราเห็นเลยนะเฮียส่งมาแค่ชิ้นเดียวนะครับในการกดแบบ40นะครับโอ้โห ใจร้ายเกินไปปะเฮีย ดูครับ 2,000 ruby นะครับกด200 1,000 ruby ได้มา2ชิ้นนะครับและไปกดอีก 1,000 สำหรับการ กดแบบ40ก็ได้มาแค่ชิ้นเดียวนะครับโอ้โห หนักจัดนะครับเฮีย เรียบร้อยเข็มปีเดือนนี้นะครับใครที่จะเปิดก็ตัดสินใจเอาดีๆนะครับกด200กับ40ก็ไม่ต่างกัน ถ้าดวงคุณดีนะครับกดแบบไหนก็ได้แต่เดือนนี้ผมแนะนำกด200เถอะนะครับไปเอาของการันตีดีกว่า คือระหว่างทางนี้คงไม่มีทางที่จะออกแล้วนะครับ โอ้ บางคนนี่กดเดือน10นี่แบบเกียร์โดนแน่นอนทะลักทะเลือหันมาที่ผมขนาดเป็นไอดีทดลองแล้วเนี่ยเป็นไอดีหลักจากขนาดไหน โอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการทดลองผมเชียร์ให้กดแบบ200ดีกว่านะครับเพื่อที่จะไปรันกองการันตีเปิดกองการันตีให้เร็วที่สุดว่าระหว่างทางนี้คงไม่ออกแล้วนะโอเคลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม